สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 เม.ย.นะคะไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่10ถ้วย เป็นสัปดาห์แห่งความสุข ความอบอุ่น และอุดมสมบูรณ์ค่ะ เรื่องการเงินขึ้น 8 เหรียญ ได้งานที่ทำเงินได้มากกว่าเดิม หรือได้เงินจากความทุ่มเท การเงินยังคล่องตัวดีอยู่ค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะดีแล้วก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณจะได้เงินมากขึ้นจากทักษะพิเศษของคุณด้วย เรื่องการงานนั้นขึ้น9ถ้วยนะคะ การงานยังไม่มีปัญหาอะไรที่หนักๆ เน้นการทำงานแบบสบายๆ ช่วงนี้จึงยังไม่ค่อยสนใจงานสักเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยขยันเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของไพ่ใบนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนดีอยู่ ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในอนาคตค่ะ ไพ่สุขภาพขึ้นสเตรนนะคะ แข็งแรง แต่อาจจะมีเคล็ดขัดยอก ปวดหลังปวดเอวจากการทำงานได้ ส่วนดวงความรักขึ้น9เหรียญ คนโสดเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขด้วยตัวเอง ไม่ได้ต้องการความรักมากเท่าไหร่ อยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องพึ่งพาใครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือโสด แต่ว่ามีตังก็มีความสุขได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ก็จะมีความรู้สึกว่ามีเหมือนไม่มี เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เดี่ยวทั้งช้อปปิ้ง กินเที่ยว แต่ก็ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนอะไรค่ะ มีความสุขดี